สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแต่งตัวง่ายๆสไตล์บ๊ะหรั่งนะครับ ก็ตามสัญญานะครับที่ผมได้เคยกล่าวไว้ตั้งแต่คลิปแรกแล้วนะครับว่าคลิปต่อไปเนี่ยซึ่งก็คือคลิปนี้นะครับ ที่ผมจะมาแนะนำวิธีการผูกเนคไทแบบพื้นฐานที่สุดนะครับ ง่ายที่สุดและก็เร็วที่สุดนะครับ แต่ผูกแล้วก็ดูดีมีสไตล์ไม่แพ้แบบอื่นๆเลยนะครับ และวิธีผูกเนคไทที่ผมจะนำมาแนะนำในวันนี้นะครับ ก็คือวิธีผูกแบบ Four in hand นะครับ โดยที่ผมเนี่ยจะใช้ปกเสื้อเชิ้ตแบบ Cutaway collar มาผูกคู่กันดูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะง่ายขนาดไหน จะเร็วขนาดไหนนะครับ ผูกเสร็จแล้วหน้าตามันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้ยกปกเสื้อขึ้นก่อนนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ พอยกปกเสื้อขึ้นแล้วนะครับ ขั้นต่อไปก็คือให้เอาเนคไทเนี่ยนะครับ มาทาบที่ฐานปกเสื้อนะครับฐานปกเสื้อคือตัวนี้นะครับ นี่คือฐานปกเสื้อนะครับ ส่วนนี้คือปกนะครับ โอเค เอาเนคไทมาทาบนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เช็คดูว่าเนคไทเนี่ยนะครับ มันเลยจากฐานปกเสื้อหรือเปล่านะครับ ซึ่งมันมีตะเข็บอยู่นะครับโอเค เมื่อไม่เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือให้เรานะครับ ค่อยๆพับปกเสื้อลงมานะครับนะครับ แบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ต่อไปก็เช็คดูว่าเนคไทเนี่ยนะครับ มันแลบหรือว่ามันโผล่ออกจากปกเสื้อหรือเปล่านะครับ ด้านขวาไม่แลบนะครับ ด้านซ้ายไม่แลบนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ เนคไทมันมีสองด้านก็คือ ด้านกว้างนะครับ แล้วก็ด้านแคบ ส่วนท่านใดนะครับ จะใช้ด้านกว้างเนี่ยอยู่ทางซ้ายหรือว่าทางขวานะครับ ก็แล้วแต่ความถนัดนะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนถนัดขวานะครับ ผมก็จะให้ด้านกว้างเนี่ยนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับ ทีนี้ก็จะมาวัดขนาดความยาวของเนคไทนะครับ ขนาดความยาวของเนคไทเนี่ยนะครับ อันนี้มันขึ้นอยู่กับความเคยชินของแต่ละท่านนะครับ ในการผูกนะครับ ถ้าเกิดเราผูกบ่อยๆเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะรู้โดยอัตโนมัติเองนะครับ ว่าความยาวที่เราต้องการเนี่ยคือขนาดไหนนะครับ โดยส่วนตัวผมนะครับ หลังจากที่ผูกเนคไทเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ผมชอบให้เนคไทเนี่ยเอ่อยาวไปชนกับขอบเข็มขัดหรือว่าขอบกางเกงประมาณนี้นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ แล้วทีนี้ก็จะรู้ได้ยังไงนะครับ ก็ เนี่ยครับ ผมจะใช้ไอ้ด้านแคบเนี่ยนะครับ ให้มันมีความยาวชนกับ นี่ครับ ชนกับสะดือของผมพอดีนะครับ นี่คือตรงนี้ประมาณนี้นะครับนี่ครับ พอได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็ ขั้นตอนต่อไปก็ติดกระดุมครับ นะครับ เช็คความเรียบร้อย อีกครั้งหนึ่งโอเค โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้ใช้เนคไทด้านกว้างเนี่ยนะครับ ทับเนคไทด้านแคบ ให้เป็นรูปกากบาทแบบนี้นะครับ โอเค นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ใช้ด้านกว้างเนี่ยนะครับ อ้อมหลังมานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็วนมาด้านหน้านะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ วนมาด้านหน้านะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเว้นช่องตรงนี้ไว้นะครับ ตรงนี้แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาด้านกว้างเนี่ยนะครับ สอดเข้าไป นะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ นะครับ โอเคนะครับ พอสอดออกมาแล้วนะครับ นะครับ มันก็จะมีช่องตรงสามนิ้วตรงนี้นะครับ เราก็จะใช้ ด้านกว้างเนี่ยนะครับ สอดเข้าไปนะครับ นี่นะครับ พอสอดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ค่อยๆดึงนะครับ ค่อยๆจับมา ใช้นิ้วโป้งกดลงไปนะครับ ให้มันเป็น รอยบุ๋มนะครับ ดึงนะครับ กด บีบ ดึง ดึงแรงๆได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวมันขาดนะครับ กดมันลงไป ดึงนะครับ แล้วทีนี้ค่อยๆลูดมันขึ้นมานะครับ นะครับ นี่นะครับ นะครับ จับให้มันเป็นบุ๋มๆนะครับ ฝรั่งเขาเรียกว่า ทำให้มันเป็นดิมเพิลนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผูกแบบ Four in hand นะครับ โดยใช้ปกเสื้อแบบ Cut Away ในการผูกนะครับ นะครับ ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการผูกเนคไทแบบ Four in hand นะครับ โดยผูกคู่กับปกเสื้อแบบ Cut Away Collar นะครับ ที่ผม นำมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ และคลิปนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากท่านเห็นว่า มีประโยชน์นะครับ ช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปผมจะมาแนะนำวิธีผูกเนคไทแบบไหนนะครับ รอติดตามชมกันดูด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ